สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มการกดหัวใจครับของ TikTok เนาะก็ก่อนอื่นครับเราก็จะใช้โปรแกรมครับผมนะสำหรับตัว KMM-TH นะครับก็ก่อนอื่นเลยก็ให้เพื่อนเข้ามา search ใน Google ครับคำว่า เค เอ็ม เอ็ม ก็จะเจอกับหน้านี้เป็นอันดับแรกเลยเนาะ ก็ก่อนอื่นเลยครับก็เข้ามาคำว่าสมัครสมาชิกตรงนี้ครับใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกของเว็บไซต์ครับ ตัวนี้ก็ใส่ข้อมูลที่เว็บไซต์เขาถามครับก็หกครั้งต่อเนาะก็ใส่ชื่อผู้ใช้ครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันผ่านตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้ให้เลขถูกเนาะปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เข้ามาแล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้แล้วก็ผ่านที่เราสมัครเมื่อกี้นะผมก็สมัครเรียบร้อยเนาะแล้วก็ล็อกอินให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่รหัสผ่านผิดนะมันก็จะถามกันว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะแล้วก็ติ๊กถูกมันครับปุ๊บ แล้วก็กดคำว่าลงชื่อเข้าใช้ได้เลยครับระบบก็จะเด้งมาหน้านี้เนาะ แล้วก็เข้าที่ TikTok ของเพื่อนๆนะครับผมตัวนี้ก็ก๊อปลิงก์ที่เราจะปั๊มนะครับ เออลืมบอกคุณผู้ชมนะก็ก็ถ้าเราจะปั๊มเนี่ยเราก็เปิดเป็นสาธารณะเรียบร้อยนะถ้าไม่เปิดมันก็จะปั๊มไม่ได้นะครับ ก็เข้าที่หมวดหมู่ผมแล้วก็เลือกว่า TikTok บริการแนะนำนะครับ ตรงนี้ก็จะสังเกตว่ารับประกัน สามสิบ วันนะก็คือยอดขึ้นไม่ขึ้นหรือว่ายอดแล้วก็มีรับประกันให้ด้วยนะครับ ตรงนี้โคตรดีผู้ชม แล้วก็เข้าที่ครับบริการผมนะแล้วก็ไปเลือกคำว่าปั๊มถูกใจนะครับ อ่าตรงนี้ก็ขึ้นว่า TikTok ปั๊มถูกใจ วี โอ ครับผม แล้วก็ราคาถูกที่สุดครับเราถูกยังไงไปดูกันนะครับ อ่าก็ใส่ลิงก์ไปนะครับ ตัวนี้ก็ขั้นต่ำอยู่ที่สิบเนาะ ผมก็ใส่อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแล้วกันครับหนึ่งร้อยอยู่ที่เจ็ดบาทครับถือว่าโคตรถูกเนาะ หมดใส่สักประมาณสองร้อยชมนะปุ๊บอ่าสิบสี่บาทครับก็กดสั่งซื้อชมนะ อ่าระบบได้รับคำสั่งซื้อคนแล้วก็รอขึ้นสักครู่ผู้ชม ตรงนี้ก็ใช้เวลาครับ หนึ่งถึงสาม นาทีแล้วเรามาหัวใจมันก็จะขึ้นอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไรครับแล้วก็รอเฉยๆเนาะ อ่าสังเกตว่าหัวใจครับของเดิมตัวนี้มีอยู่สิบเก้าคนนะครับ ก็ใครที่อ่าเป็นพ่อค้าแม่ขายที่กำลังทำการค้าขายใน TikTok ก็ลองมาใช้บริการครับเพราะว่าจะช่วยเพิ่มการเปิดการมองเห็นครับแล้วก็ดันฟีดให้มันวิวครับอยู่หน้าแรกๆเนาะ อ่าแล้วก็มาตรงครับว่าประวัติการซื้อนี่ครับมันก็จะโชว์ประวัติการสั่งซื้อของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นลิงก์นะครับแล้วก็บริการที่เราเลือกนะตรงนี้ก็จะโชว์ทั้งหมดครับสังเกตว่าเว็บนี้ผมก็ใช้บ่อยอยู่นะผมก็จะใช้แบบเออ <laughs> ทั้ง TikTok นะครับแล้วก็ Facebook ตรงนี้ก็มีให้เลือกครบนะผมก็ใช้มายังไม่มีปัญหาเว็บนี้ถือว่าดีนะ ผมก็จะอ่า ทิ้งลิงก์ครับไว้ใต้ description แล้วก็ลองมาใช้บริการกันได้ครับกับตัว KMM-TH นะครับ อ่าสังเกตครับตรงนี้ครับหัวใจขึ้นเรียบร้อยครับไม่ถึงประมาณ สองถึงสาม นาทีครับเรียบร้อยครับขึ้นมาครับของเดิมมีประมาณอ่ายี่สิบกว่าๆเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นสองร้อยครับเจ็ดสิบสองคนก็ถือว่าขึ้นไวมากๆครับสำหรับโปรแกรมตัวนี้เนาะ โอเคครับก็แนะนำอีกหนึ่งช่องทางว่าใครที่เติมเงินไม่เป็นนะก็มาที่ตรงนี้ครับปุ๊บคำว่าเติมเงินตรงนี้ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ True Money Wallet นะครับแล้วก็อั่งเปา Wallet เนาะแล้วก็บัตรเครดิตตรงนี้เนาะสี่ช่องทางการเติมเงินครับ ถ้าเพื่อนๆจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็กดใส่จำนวนเงินเนาะขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทครับ สมมติว่าผมจะเติมสักห้าสิบก็ ใส่ไปครับตรงนี้ปุ๊บ ระบบก็จะให้ทำการสแกน คิว อาร์ Code ครับ แล้วก็เอา คิว อาร์ Code นี้ครับไปสแกนได้เลยครับแล้วก็จะเติมเงินให้อัตโนมัติตรงนี้ไม่ต้องรอครับถ้าสแกนปุ๊บมันก็จะเข้าทันทีนะครับ โอเคตัวโปรแกรมก็ประมาณนี้ครับก็ถือว่าขึ้นจริงก็ขึ้นไวมากๆครับก็ใครที่กำลังหาตัวโปรแกรมเพิ่มความน่าเชื่อถือก็แนะนำเป็นตัวนี้ครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม นี้ไวพี่เคน กดปุ๊บขึ้นปั๊บเลย